ยุ่งน่าไม่ต้องมายุ่งขนาดไอ้เพื่อนบ้าๆก็ชอบมาว่าก็ชอบมาว่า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 ว่าเราช่วยมามาว่ามักง่ายรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชอบง่ายๆอะไรก็ได้ก็เรียกว่าช่วยนะก็แค่ไม่ชอบยากก็ต้องมีเรื่องยุ่งยากที่มากเรื่องให้เสียเวลาทำไมอ่ะง่ายๆก็ได้ก็ชอบง่ายๆก็ชอบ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 เอาหน่า เรื่องมากก็เพื่อนมันเรื่องมากไม่ชอบไปยุ่งชอบยากให้มากเรื่องง่ายๆไม่ได้ก็เสื้อผ้ามันก็ไม่เข้าท่าก็เข้ากันหน้าต้องรีบให้เรียบไม่รีบก็ไปไม่ได้อีกแค่ไปเที่ยวเล่นก็แต่ก็เต็มที่มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ที่จะว่าก็ไม่ได้ก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานี่ไม่ชอบให้เรื่องมากไม่ชอบให้ยากช่าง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 มัน ง่ายมากก็ง่ายจนยุ่งยากพี่เจอเขาเข้าไปชอบเขาเข้าเขาคิดง่ายคนนี้ต้องใช่ต้องใช่ต้องใช่แน่คนนี้ไม่พลาดแน่ใจมันง่ายเลยชอบจนได้ก็ชอบไปเลยปัญหาอะไรไม่ค่อยไปแก้เอามันเลยเป็นเรื่องยุ่งมันต้องมาชอบเรื่องมากที่ยุ่งยากนิสัยมันเหมือนกับเพื่อนเนี่ยเขาว่าว่าเราช่วยรู้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าใช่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 ช่วยแน่เพื่อนไม่เรียกให้เรียบแล้วเราก็อึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้ง ช่วยด้วยก็ต้องให้เพื่อนช่วยต้องให้ช่วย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 ด้วย เราต้องให้ช่วยด้วยไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงจะทำยังไงเข้าใจล่ะว่ามันควรจะไปทำตัวยังไงให้ดูดีล่ะเอากางเกงอะไรจะทรงอะไรให้ดูดีล่ะเชื่อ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 แล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วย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 
ปากเขียวเลยอ่ะ
ให้พี่สองคนก่อนพี่สองคนก่อนอ่ะ
ปากเขียวเลยอ่ะ
ผมดีครับชอบครับเพราะว่าเขาสนุกสนานเขาเต็มที่ดีแล้วก็ character ของเขาออกมาเยอะ ซึ่งทำให้ทุกคน happy ไปด้วยผมเห็นได้ชัดว่าทุกคนก็เต้นไปด้วยอะไรไปด้วย ถึงแม้ว่าบางครั้งเราก็นับ step ออกมาแต่ว่า แต่ว่าอันนั้นมันไม่อันนั้นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไปได้ใช่ อ๋อเป็นมุกเลยใช่ไหม แต่ว่าผมว่าดีครับออกมาโดยรวมนะสนุกสนานดีครับสนุก
ก็เราเราสองคนรู้เลยครับเพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยร้องเพลงแรป เต้นแล้วร้องเรารู้ว่าเพลงนี้มันเหนื่อยเห็น
ปากก็นับเหมือนกัน
เราอยู่เราอยู่บนเวทีด้วยเมื่อกี้ฮะคือแบบหายใจจะแทบจะไม่ทันโอ๊ยมาท่ามากแล้ว
ปัญหา
แต่ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้ชินแล้วไม่ได้ชินแล้วมันจะมันจะดีขึ้น
คุณเล็กค่ะ
ใจอยู่ คชาจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี่ยมันเวลาอย่างเงี้ย ลมมันจะเข้า มันจะออกมันต้องเป็นอัตโนมัติลูกแต่นี้ถ้ามันตัวถ้ามันไม่หายใจเข้าเนี่ยคนดูจะเหนื่อยลูกแล้วหนูก็จะเหนื่อย อย่างเงี้ย หัดทำอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่หนูโยกเนี่ยหนูจะเข้าออกเข้าออกแล้วมันจะไม่เหนื่อย นะคะแล้วคนดูจะสบายใจขึ้นเราต้องบอกว่าพัฒนามาเยอะมากเหลือตรงนี้เท่านั้นนะอีกนิดนึง relax แล้วหัดหายใจให้ถูกที่เพราะว่าหายใจได้ทุกทุก move เลยอ่ะ
คุณสาว
คืออยากให้เขาแนะนำว่าแรปคือแบบแรปยังไงให้รู้สึกสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโดยรวมๆแล้วดีดีขึ้นแล้วล่ะ
ก็ความจริงมันประโยคซ้ำคือประโยคสุดท้ายอะฮะประประโยคสุดท้ายที่มันจะเหมือนกับ beat ลงที่มันจะ ไม่ต้องมายุ่งกันอะมันมันคือมันคือมันต้องกระแทกปล่อยออกมากระแทกออกมา เวลากระแทกตอนท้ายมันเป็นบางช่วงที่กระแทกได้ ถ้าเรากระแทกมันจังหวะ beat ของฮิปฮอปมันมีนิดเดียว มีแค่นี้ แต่ว่าเวลาเราจังหวะสุดท้ายเนี่ยคือให้มันซ้ำเข้าไปหนักๆหน่อย ถ้าเราซ้ำตรงนั้นได้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าได้ได้ beat ของฮิปฮอปมา มันก็เลยจะหนักแน่น
เอาใช้คำว่ายุ่งหน้าเนี่ยมันเหมือนว่าอย่ามารำคาญรำคาญอย่ามายุ่งหน้าอะไรเงี้ยนะมันมันน่าจะได้อารมณ์
ดูแลค่ะ
ต้องซ่าๆของพี่เลย
ใช่
ชอบเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของคนใจสู้ คือถ้าใจไม่สู้มันโอ้โหทั้งเต้นทั้งอะไรมันหายใจทั้งเหงือกทั้งผิวหนังกันเลยทีเดียว เออก็ดีเรามีตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ทำออกมาได้ มันก็ต้องสู้อย่างนี้แหละ แต่อย่าเครียด จบ พอเครียดแล้วมันดูไม่สนุก มันดูว่าเฮ้ยเหนื่อยแล้วเครียด ไม่ใช่แบบว่าออกมาร้องโชว์แล้ว แล้วมันเครียดไปตามเรื่องความจริงมันสนุกได้ นะครับ บางช่วงมันจะยิ้มหัวเราะหลุดเมื่อกี้ครูก็ไม่ได้ดูว่ามันเป็นเรื่องแย่นะ เพราะว่าเราไม่ได้เละเทะไงพอปื๊ดแล้วเราก็กลับมายังยัง control อยู่ได้ ก็ดีก็เก็บความใจสู้นี้ไว้ สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือช่วงท้ายมันจะแผ่ว เพราะฉะนั้นช่วงท้ายมีเท่าไหร่อ่ะมันต้องใส่ให้สุดไม่ให้เหลือแล้วอย่าอั้นเลยยิ่งพอเรารู้ว่ามาถึงช่วงนี้มันใกล้จะจบแล้วเนี่ยเส้นมันต้องขึ้นให้ได้ ไม่งั้นแบบมันอาจจะน่าน่าสนุกไปได้แค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ของเพลงอีก สามสิบ เราต้องมาลุ้นว่าไหวไหมลูกอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันต้องเยอะกว่าไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แรกด้วยซ้ำจะได้เข้าเส้นชัยได้ แบบไม่ไม่ไม่ล้มหัวทิ่มไปก่อนจะถึงอะไรเงี้ย
โอเคครูเตยค่ะ
อย่างอย่างที่ที่ครูเคยบอกคชาคือในเรื่องของเวลาเต้นนะคะฮิปฮอปมันคือการ relax คือการเต้นแล้ว relax ร่างกาย แต่คราวนี้เวลาที่เรา relax ปุ๊บอย่างเพลงเนี้ยมันจะเป็นแนวของ old school hip hop เป็นเมื่อก่อนพี่เจร้องนะคะในยุคยุคของแบบ คือคือคือยุคยุคแรกๆยุคเก่าๆอะค่ะคือมันเป็นการเต้นแบบ old school มันไม่ใช่แบบ new style new school สมัยสมัยแบบนี้นะคะ old school เพราะฉะนั้นคือในเรื่องของการ relax relax ร่างกายเนี่ย เรา relax ตอนนี้ดีแล้ว แต่ว่าคชายังปล่อยแขน พอ relax ปุ๊บคชาปล่อยปล่อยแขน มันเลยดูการจัดระเบียบร่างกายมันดูแปลกๆดูเหมือนอะไรหล่นหรือเปล่า คือความจริงมันมันมันเป็นการ relax ตัวก็จริงใช่ แต่คราวนี้เรื่องแขนเนี่ยมันก็ต้องมีสตินิดนึงว่าเราต้องเก็บแขนแบบไหน แขนเราต้องอยู่แบบไหน แต่ตัว relax แต่เมื่อกี้พอคชา relax ปุ๊บคชาทิ้งแขน มันก็เลยเหมือนว่าอะไรหล่นอะไรหล่นวะ คานคานหาอะไรเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องที่เรื่องที่พี่บอกคชาเสมอว่าระวังเรื่องนี้ relax จริงใช่ต้องดูรายละเอียดตัวเองด้วยฮิปฮอปไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยหมด ไม่ได้เป็นอย่างนี้ มันปล่อยก็จริงแต่ว่ามันมันมันคุมท่าตัวเองอยู่นะครับเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องเรื่องที่ที่สมมติว่าเมื่อกี้คชาเต้นท่าผิดหลายท่ามีมีผิดหลายท่าแต่แต่พี่ชื่นชมเพราะว่าคชาก็ยังกลับมา จุดของตัวเองได้ทำให้คุณครูบางทีก็ดูไม่รู้ เยี่ยม
เยี่ยม แอนค่ะ